ส่วนช่วงนี้จะพาไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในพื้นที่ฝั่งอันดามันกันบ้างนะคะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงาค่ะ เตรียมแจกคูปองให้นักท่องเที่ยวคนละ100 บาท แล้วก็ชวนมากินทุเรียนสาลิกาและผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดค่ะ ที่ร้านฮักกระปงคาเฟ่อำเภอกระปงจังหวัดพังงา นายอุทิศลิ่มสกุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงา พร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดพังงา มีการประชุมเกษตรกรสวนทุเรียนสาลิกาและมังคุดทิพย์พังงา เพื่อจะทำความเข้าใจในกิจกรรมส่งเสริมการขาย และการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่จังหวัดพังงา ช่วงฤดูกาลผลไม้ปี 2567ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาเขาเตรียมแจกคูปองให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักในโรงแรมพื้นที่จังหวัดพังงาในแคมเปญกินทุเรียนสาลิกามังคุดทิพย์ต้องพักพังงาระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 โดยจะมอบเป็นคูปองส่วนลดมูลค่า 100 บาทสำหรับการเข้าพัก 1 ห้องต่อ 1 คูปองในช่วงเวลาดังกล่าวใช้ในสวนที่เข้าร่วมกิจกรรม พร้อมเชิญชวนผู้ประกอบการโรงแรมที่พักจำนวน 50 รายเข้าร่วมกิจกรรม และมอบคูปองไว้ให้สำหรับแจกนักท่องเที่ยวจำนวน 3,000 ใบ และยังได้จัดทำแผนประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปชมบรรยากาศของแต่ละสวนและซื้อผลผลิตณที่สวนนั้นๆแบบยนถึงถิ่นกินถึงที่ค่ะ
สำหรับทุเรียนสาลิกาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเรียนซ่ากานะนับว่าเป็นราชาทุเรียนบ้านเบอร์หนึ่งของภาคใต้เป็นทุเรียนที่หลายคนต่างรอคอยที่จะลิ้มรสชาติในทุกๆปีเป็นทุเรียนที่เรียกได้ว่ารสชาติหวานมันแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับจนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า
อ๋อ
GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อปี 2561 และผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนก็จะมีคำพูดว่าถ้ามาพังงาแล้วไม่ได้กินทุเรียนสากาเหมือนมาไม่ถึงเมืองพังงาล่าสุดพบว่าหลายสวนก็ได้นำผลผลิตออกมาจำหน่ายสู่ท้องตลาดแล้วนะครับโดยราคาล่าสุดพบว่าขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 220-280 บาทนะครับ
เห็นภาพแล้วน่าทานมากค่ะคุณรณกรต้องบอกว่าเขาบอกว่าแต่ละปีเนี่ยเขาเฝ้ารอกันเลยนะเพราะว่าไม่ได้มีกินตลอดเหมือนหมอนทองหรือว่าชะนีโดยทั่วไป
ครับ อืม อืม
เรียนสากาเขาบอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเฉพาะที่ไม่เหมือนกันหอมหวานมันอร่อยและหากินได้เฉพาะที่พังงาเท่านั้น
นี่ แล้วบางส่วนนะบอกเลยว่าต้องจองกันล่วงหน้านะจองกันบนต้นเลยว่ากว่าจะได้ชิมได้กินกันนะครับใครที่มีโอกาสก็ไปเที่ยวที่จังหวัดพังงาแล้วก็มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับสำหรับที่จะไปกินมังคุดทิพย์หรือว่าไปพักที่พังงานะครับ
อืม ค่ะ